โอ้พ่อใหญ่ศรีเฮ็ดเวียกกุนๆอยู่บุ่นเอาแม่นผู้ใดโทรมานี่น้องกอบน้องกอบนี่ฮัลโหล เอ้าฮัลโหล เอ้ามันว่างไปละตัวนี่เอาเขารับผัดว่าง เอาเอามันโทรมาอีกล่ะฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ามันคือว่างอีกแล้วบานตรงไหนบานพ่อเนี่ยสีจะมานี่ดูโทรศัพท์เจ้านี่ น้องก๊อฟน้องก๊อฟนี่
หยัง ไว้บ่มันคอเซ็นเตอร์บ่
โอ้ยที่เบอร์ไอ้ก๊อฟนี่ เอาคอยสิโทรให้
กอบได้อีกเนาะ
เอาโทรมึงดู นี่เอามานี่ไม่นี่
นั่น เห็นบ่เขาบ่รับ
เออเอามานี้ข่อยสิกดไหมข่อยสิกดไหม เอา
นั่น เห็นบ่เขาบ่รับคอเซ็นเตอร์อุ้ย
เออบ่รับอย่าสู่ให้เห็นอีก
โอ้สวยตัวนั้นป๊าดบ่เคยเห็นโดนหรอกคือสวยแถวะเออ คือสวยแถวะนี่ ของโบราณ สวยตำหูกันโอ้
โอ้ย
ยงามคัก
พ่อข่อยกับเจ้าก็อยู่กันมาโดนแล้วเจ้าว่าข่อยงามบ่
โอ้ยก็งามแล้วเนาะว่ามันดาวแมันเดือน ความงามของเจ้าน่ะอยู่กันมาดนก็คือเก่าตัว
เอองามปานดาวปานเดือนพุ่นบ่เฒ่า
เออ บางมือก็เต็ม บางมือก็บ่เต็ม
หือ
โอ้สวยตัวนั้นป๊าดบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นโดนหรอกคือสวยแถวะเออ คือสวยแถวะนี่ ของโบราณ สวยตำหูกัน โอ
โอ้ย
้ย งามคัก
ข่อยละว่ามันข่อย
ไปเล่นน้ำหมูม้วนมวนแม่
เออ
เฮ้ยเออ แม่
หืม
อัน อันคนเฮานี่อันไปนั่งในหัวใจได้บ่จ้า
โอ้ย หัวใจทอกำปั้นนี่มันสิไปนั่งได้จังไดลูก
เอ้ามันนั่งบ่ได้บ่
บ่
เอ้านี่ยินอีพ่อคุยโทรศัพท์มื้อวานนี่หะเนาะมันเพิ่นว่าสิไปนั่งในหัวใจ
ไปนั่งในหัวใจจังได
อันนั้นแหละแล้วว่าจะไปนั่งในหัวใจผู้สาวบ่
โอ้
แม่นบ่พ่อ
ย
โอ้ยเว้ายามใดเนาะ
อีอีหล่าได้ยินอีพ่อว่าเมื่อวานนี่แม่ว่าจะไปนั่งในหัวใจเขาว่าสันแม่
ฮะ มันจะไปนั่งในหัวใจไผไผมันมันจะไปนั่งหัวใจผู้อื่นน่ะมันต้องผ่านกูไปก่อน พ่อข่อยกับเจ้าก็อยู่กันมาโดนแล้วเจ้าว่าข่อยงามบ่
โอ้ยก็งามแล้วเนาะ
อ้าว
ว่ามันดาวแม่นเดือน ความงามของเจ้านั่นอยู่กันมาดนก็คือเก่าตัว
เออ งามปานดาวปานเดือนพุ่นบ่เฒ่า
เออ บางมือก็เต็ม บางมือก็บ่เต็ม
จักแม่นผู้ใดบุนี่ โอนเงินเข้าบัญชีให้ข้อยนี่
โอนมื้อใดล่ะ
สองสามมื้อที่แล้วน่ะ
โอ้โอนเข้าเท่าใดล่ะ
เป็นหมื่นพู้นแหล้ว
เอาบ่แม่นข่อยโอนผิดบ่ เจ้าโอนคืนมาให้ข่อยแหน่
เจ้าไปโอนให้ผู้ใดคือสิโอนผิด ตั้งแต่อยู่กันมานี่ เจ้าบ่เคยโอนเงินเข้าบัญชีให้ข้อยจักเทื่อ
เออข่อยบ่เคยโอนเข้าบัญชีเจ้าจักเทื่อดอก แต่ข่อยนั่นให้เจ้าให้เป็นก้อน
เป็นก้อนยามใดข้อยเห็นแต่ก้อนเสานั่นติ
ยืมเงินนะห้าร้อย
จะเสียไปเฮ็ดหยัง
เอาเขามาส่งของสิไปจ่ายเขา
เอาเท่าไหร่
ห้าร้อย
เจ้าบ่มีจักบาทเลยบ่
เร็วๆเขาถ่าเงินกระเป๋าเงินก็เฮียยังวะจักมันเฮียใส่
โอ้ ย
ห้าร้อยมีเท่าไหร่
เจ็ดร้อย
เออ ยืมเพิ่มอีกสองร้อย
เอาไม่หลายแท้
เอายืมเพิ่มเนาะใช่ละไหม
แล้วเจ้าไปเฮียอยู่ใส่
กระเป๋าเฮียอยู่ทั้งยังวะ
เอาอยู่ในหันมีจักบาทเงินเจ้า
เงินข่อยบ่
เออ
บ่มีจักบาท
โอ้ย บอกดีๆก็ได้ว่าบ่มีเงิน